ร้อนว่ะเอ้ยเฮ้ยเอาลงแอร์ให้ได้สักว่าหนึ่งองศาให้กูหน่อยวะสปอนซื้อมาสปอนบอกว่าแสนแสนกว่าตัวเนี้ยกูไป search ดูแม่งสองหมื่นกว่า
อ้าวทำไมทำบิลเพิ่มมาเองนะ
ทำบิลเพิ่ม
โอ้ยถึงว่าตังค์ไปไหนหมด
เออใส่ทองเต็มฟัน
เลยครับ
เอาต่อต่อ
ครับหน้าที่บัญชีครับผม
มึงบัญชีเหรอ
ใช่
โอ้โห ผมตังค์แน่ๆผมตังค์แน่
ๆปกป้องจำง่าย
คนสุดท้าย
ปกปิดปกปิด
เฮ้ยรู้ดิยิงเลยไม่ยิงเจ๊แต่คนอย่างเงี้ยปกปิดปกปิดอยู่ทุกวันเนี้ย
เป็นคนทำบัญชีด้วย
ทำบัญชี
จริงปะใช่เป็นคนทำบัญชีก็เลยบริหารปัจจุบันว่าเอ้ยงบเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงต้องทำอะไร
เดี๋ยวซื้อรถเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่พวกกูไม่เคยได้ที่
ไปเที่ยวบ่อยอ่ะไปเที่ยวบ่อยอ่ะ
ใช่ไหม
เออาร์อีกแล้วมาละ
ชวนมึงตลอดเลยใช่ป่ะชวนมึงตลอดอ่ะเอาเงินบริษัทไปเที่ยวแล้ว
บ้าไม่รถรถที่ออกมอไซค์อ่ะกี่คันละ
สองคัน
สองคันมีอะไรบ้าง
มีตัวตัวไม่ท็อปตัวนึง
มาหกปีก็ขาดทุนอยู่เรื่อยๆแล้วไม่เข้าใจเหมือนว่าทำไมเป็นเพราะอะไร แต่ที่ไอ้บัญชีนั่นซื้อรถใหม่ซื้ออะไรใหม่
อ๋อ
ซื้อตังค์สดเลยนะบ้านรถมอเตอร์ไซค์สอง
ใช่ใช่ใช่
ตังค์สด
ชีวิตชีวิตเขาดูดีขึ้นตลอด
ครับ
แล้วพวกคุณน่ะ
ผ่อนเนี่ยตอนนี้เรา
ก้าวหน้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เจออุบัติเหตุใครคิดดีขอให้ได้ดีใครคิดชั่วขอให้ออกไปไปเจอในสิ่งที่ตัวเองทำเราทำดีเราต้องได้ดีเราหวังดีกับทุกคนทุกคนที่อยู่ใน
สอนกูเนี่ย
ทุกคนที่อยู่ในน้ำ
จะมาจะมาใช้คำอื่นได้ไงสวยกี่โมง
อ๋อสวยกี่โมง
มึงจะพูดความจริงกี่โมงเนี่ย
อ๋อ
แล้วไอ้บิ๊กเนี่ยมากี่โมงเนี่ย
จ่าว่าไอ้บิ๊กมาเมื่อไหร่
เออมา
ได้เหี้ย